สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น มินิเกม เตียงนอน กันนะครับ
อยู่ไหน
แป๊บเดียวแป๊บเดียว อันนี้ผมก็มาเล่นกับสองคนกันนะครับ ชื่อน้ำว่า
ไอ้
ไอ้เจอตรงไหนเนี่ย
จะอยู่ ตรงที่จุดเกิด
ขอตัดตอนเวลาไปเจอเลยมาต่อเลยนะครับ ไป เข้าสีเขียว
มันคืออะไรอ่ะ
ก็ที่เข้านะ ก็จะอาจจะเกิด
ตัวไอสีเขียวอันที่สองใช่ไหม
นี่
พี่เขายังอ่ะ
อยู่ในอะ เข้ามาเลยเร็วๆ8 7แล้ว เดี๋ยวผมจะทิ้ง
เข้ามาแล้ว
IP ให้นะครับ
พี่มีซบเตียงนอนใช่ไหมเนี่ย
ไม่มี โอ้ยแหลกแหลกเขายังไม่สร้างเลย ไอ้มันอยู่เกาะข้างพี่ปะ
โอ้ เดี๋ยวก็ตกอีก
เด็กรบกวน ถ้ามีเด็กรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ
ไม่เห็นมีของอะไรเลย
โอ้ยเจริญแล้ว ไม่มีดาบ
มีดาบ
ไอ้ขึ้นมาดิ
โอ้ยอยู่ขึ้นไม่ได้
ไอ้มันกระโดดดิกระโดดดิให้ชื่อมันเด้ง อยู่
เฮ้ย ควาย ไอ้ ใครว่าแม่งมาตี ตกเลย
กูต่อบล็อกเกิน
หินซ้ายนะ
ยืนรออยู่ในล็อบบี้ก่อนนะอย่าเพิ่งกดออกเอ้ยอย่าเพิ่งกดเข้าเล่น โอเคเอ้ย ถ้าจะเล่นกากก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ไปเลย
ไหนอะ กดเลย
ก็ขอ ถ้าผมเล่นกากก็ ยังไงก็ ขออภัยกันด้วยนะครับ เพราะว่าผมเล่นโหด
อภัยพี่อภัยไม่ใช่อภัย
นี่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 โชว์เมฟโชว์เมฟเอาไปแล้ว นู่นโอ้โห
แล้วก็จะขึ้นเลย
ไอ้มันอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงเรื่องกัน นี่พี่อยู่นี่
เอาของเสร็จต่อบล็อกมาหาพี่เลย ของมึงมีอะไรดีบ้าง
เยอะไม่มีอะไรดีไม่มีดาบด้วย เฮ้ยพี่มันมาแล้วมาช่วยหนูหน่อย
เดี๋ยว ตายยัง
ยัง
มันตกตายอ่ะ
เออ
มานี่มานี่ ถ้าใครเห็น skin นี้แสดงว่าเป็นผมตัวจริงนะ เพราะไม่มีใครใช้ skin ผม ก็ถ้าเกิด ไอ้อยู่ไหนอะอยู่ข้างใต้เหรอ เดี๋ยวไปหา
ไม่เห็นมีดาบอะไรเลย
เอาอะไรที่ป้องกันได้ก็เอามาเหอะ
มีแต่ ที่ขุดหิน
เอามาเหอะ มีขวานตัดไม้ไหม
ไม่มี
โอเค
เฮ้ย
ไม่ต้องกลัวพี่มีดาบ
แล้วฝั่งที่มา ไม่มีดาบแล้ว ดาบไม้
เถอะ ดูข้างใต้ดิข้างล่างอะข้างล่างว่ามีอะไรดีบ้าง
ข้างใต้อยู่ไหน เอ๊ะหนูลงหมดแล้ว
ทางเดินลงไป เขาตัดกันนะครับ มาต่อเลยนะครับ เมื่อกี้เผลอกันหลุดกัน โอ้กระตุก ไอ้มึงอยู่ก่อนหน่อยนะ เอ้ยไอ้มึงอยู่เกาะข้างพี่แต่อยู่ไกลกันนิดหน่อย เห็นพี่ปะ
เอ้ยพี่
คนเกาะข้าง
อ่ะตก
ฮะ
ตกตก
โอ้ย มึงเล่นไม่เป็นเหรอ
ก็มันบักอะ
ฮะ
มันบัก
บักเลยมึง บักภาพเหรอ
คือจะเป็นมันเป็นอยู่ข้าง
กระตุกกระตุกอะนะ โอ้มึงอย่าเดินดิ บอกกู
ข้างล่างที่มันจะเป็นสีขาวไปเลยอะ
บอกกู เดี๋ยวกูดูให้ เดี๋ยวขอเล่นก่อน
เล่นตัวนั้นค่ะ โอ๊ยตายเลยจังเลยเนาะ ใครก็ไม่รู้
กูแก้แค้นเฉยเลย
พี่ตายไหม
ไม่ตายแต่มันเอาของมึงไปเกือบหมดอะ มึงยังไม่ได้เปิดอะไรเลยใช่ไหม
ถ้าปืนข้างล่างมันบัก
อืม
พี่ออมทำเลย
โอ้กระตุก มาเลยไอ้ ออกเข้าใหม่ออกเข้าใหม่ ไอ้ออกเข้าใหม่
ออกเข้ามาแล้ว
มาดิเร็วๆ รอช้างโหลดอยู่ขอตัดไปตอนที่เจอกันเลยนะครับ มันต่อเลยนะครับ อ้าวไอ้อยู่ไหนอะ
เย่มีธนูแต่ไม่มีลูกธนูอ่ะ
ไอ้เดี๋ยวคอยดูคลิปนะ
เฮ้ยมีลูกธนูแล้ว
โอ๊ยตายเลยไอ้ลักไก่ เร็วไอ้ ทำยังไงก็ได้ให้ตายอะ ฆ่าตายตัวเด้อ
เฮ้ยมีคนมา
เดี๋ยวดิ บูมบูม บูม เอาเฮ้ยเฮ้ยอะไรดึงกูทำไม งูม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 ู
ไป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 โอ้ยตายเลย พี่เอาอยู่ไหนอะ
นั่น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 
หาก็มีให้เดินไม่ได้ไม่ไป
อ่ะเข้ามาเลย
เอ้ยเต็มเอ้ยเอ้ย
ตั้ง12คนเนี่ยนะ เข้ามายังอ่ะ
แล้ว
อยู่ไหน
โอ้ยหลุดเลย
ลูกเดียวอ่ะ
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด
แล้วอยู่ไหน
มาแล้วข้างล่าง
อะไรนะข้างล่าง
ข้างล่าง
อะไรข้างล่าง
มาแล้ว แต่เข้าซับแล้วด้วยไปเลยด้วย
เขาเซิร์ฟไหนมึงตอนแรกมึงเด้งออกไปหน้าล็อบบี้เหรอ หรือว่าอยู่ในมินิเกม
เออ
แล้วไป
พี่อยู่ไหนอะ
เอาของอยู่ข้างล่าง มีธนูด้วยเดี๋ยวเอาไปฝาก
หนูมีธนูแต่ไม่มีลูกธนู
เออพี่มีเต็มตัวเลย ไหนอะไอ้อะ
มีกี่อัน
มี24ไหนไอ้ขอดูรูปภาพไอ้น่ะ อ๋อก่อนเดียวกันมึงขึ้นมาดิ
พี่ตายยัง
ยัง นี่เป็นไง
เฮ้ยตีกันเว้ย
ใส่ยุดกรอบแป๊บ โอเคมา นี่อะโดน ไออยู่ไหนเนี่ย
ข้างล่างเอาของเสร็จแล้ว
กูให้มึงขึ้นมาแล้วมึงลงไปทำไม
เอ้าไอ้สัส อดได้เลย
กดได้เลย
ธนู
ตายเหรอ
แม่งมาตีหนูอะ
ตายเปล่า
ตาย
เออรออยู่หน้าล็อบบี้กัน
ไอตัวสีน้ำตาลตายที่มันใส่ชุดเกราะสีทองทองอ่ะ
เออ กูบอกให้มึงขึ้นมามึงไม่ยอมขึ้นเองอะ
ขึ้นมาแล้ว
หมายถึงตอนแรกอะ มึงจะได้มองมันทัน แม่งเอ้ยหลุดอีกแก อ๋อไม่หลุด แค่ค้าง
เต้นระบำอยู่ด้านและปีน เฮ้ยหลุดอีกแล้ว
หลบได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮับเบ้ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะครับ ถ้ามีคำถามอะไรก็บอกกันมาได้นะครับ ว่าอยากให้ผมเล่นเซิร์ฟอะไรบอกกันมา บอก IP มา ผมก็จะเข้าไปเล่นนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีอะไรก็
กดไลค์
บอกกันมาได้นะครับ ผมขอตั้งเป้าหมายไว้ขอ50ไลค์ก็พอแล้วนะครับ เพราะคุณไม่มีอารมณ์จะกดให้ผมหรอก โอ้ นะครับ มากันได้ มาเจอผมได้ ผมกากแน่นอนเฮ้ย ไอ้มึงมีคำพูดอะไรเกี่ยวกับคนดูมั่ง
ไม่มี
มี ก็ ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ ก็ช่วยไปกดติดตาม Facebook ของผมด้วยนะครับอ๋อณัฐนันทน์ สงวนชมครับ ไปแล้ว บาย
ไม่ขอเขาเป็นเพื่อนหนู